คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เพราะการพนันนั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เลิกได้ก็ควรเลิก และน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับกลับมาเจอกับ จี จี้ สล็อตกันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ในเกม Way of the Qilin หรือว่าเกมกิเลนของค่าย พี จี นะท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไปเริ่มเกมกันเลย เอานี้ผมก็เอาทุนมาที่ สองร้อย บาทท่านผู้ชมก็ทุนน้อยๆทุนต่ำๆเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมไปใส่ละเดี๋ยวไปใส่ละ <laughs> โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอใช้เทคนิคอย่างแรกเลยท่านผู้ชมเทคนิคอย่างแรกของผมก็คือทุนเรามาเท่าไหร่เราก็ bet ไปเท่านั้นท่านผู้ชมมาหนึ่งร้อย bet หนึ่งบาทมาสองร้อย bet ไปที่สองบาทเริ่มต้นนะท่านผู้ชม bet ตามความเหมาะสมของทุนที่เรามีตามสัดส่วนของทุนที่เราเอามาท่านผู้ชมพอได้เงินได้กำไรขึ้นมาเราค่อยเพิ่ม bet ไปเนาะ แล้วก็เวลาที่ผมเล่นตอนนี้ท่านผู้ชมก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆท่านผู้ชมก็เวลาเก่าเวลาเดิมครับช่วงดึกๆแบบนี้แต่ยังไม่ดึกมากนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันก่อนนะท่านผู้ชมคิวไหลต่อสวยถุงแถวสามสองเฮ้ยว่าเขา คลิปนี้ผมก็ย้ำเหมือนเดิมครับก็ทำมาเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชม ขอให้เข้ามาดูคลิปกันก็พอนะท่านผู้ชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย free game มายังไง มาบให้ยังไม่เข้า มาบให้ยังไม่มา สุดท้าย ยังไง มาไหมมาว่าท่านผู้ชมมา free game ครั้งแรกของวันนี้ท่านผู้ชมมาที่ bet สองบาทมีตัวคูณด้วยสวยโอ้โหรอบหมุนอย่างน้อยท่านผู้ชมผมหมุนคูณไปทีละสี่โอ้โห จะคูณเยอะไปไหนวะเนี่ยไปครับลุยลุยลุย มาได้เท่าไหร่เราก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เออแต่ถ้าเวลามันไหลนี่โอ้โหบอกเลยนะตัวคูณขึ้นเร็วมากสวยมาแล้วดอกแรกแห้งมาด้วยเจท่านผู้ชมไหลต่อไหมไม่ต่อวะ เอาอีกหน่อยเอาหน่อยเจสวยเจแถวสองถุงแถวสามยังไง เหนื่อยเนาะเจเนาะ โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะรอบหมุนยิ่งน้อยอยู่ เออสวยตัวใหญ่มาคูณเก้าไปอีกสามสิบสองบาทท่านผู้ชมไหลต่อไหมเนี่ยไม่ต่อ อีกสองหมุนนะ สองหมุนเข้าไหมเนี่ย ปึ๊บเข้าอยู่สวยมายังไงสามสิบเอ็ดบาท ไปต่อด้วยเจเต็มเต็มดอกนี้บอกเลยรู้เรื่องกระเบื้องแต่ไปยี่สิบเจ็ดบาทท่านผู้ชมขอถุงแถวแรกไม่ลง มึงละมึงละตัวคูณขึ้นไวนะท่านผู้ชมเพราะว่าคูณสี่เลยนะได้คูณยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยแต่เงินแค่เก้าสิบสามบาทเอง โอ้ยกันตายว่ะเออกันตายว่ะอีกหนึ่งหมุนท่านผู้ชมปึ๊บก็ไม่เข้าอยู่ดีวายก็ไม่จ่ายกูละย่างเออมึงเลยว่ะโคตรโพบโมบักแตงตะมูยายแปะเออเก้าสิบสามบาท เอามาไว้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชม สวย เอ้ยไม่เข้า ไม่มา ปึ๊บไม่จ่าย อ่ะเดี๋ยวขอเปิดเทอร์โบเลยแล้วกันท่านผู้ชมเทอร์โบนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเนาะที่ผมใช้ท่านผู้ชม ไม่มาไม่ลั่นไม่เข้าไม่จ่ายอย่างนี้ก็เปิดเทอร์โบเร่งๆมันไปท่านผู้ชมมันมีส่วนช่วยในการเล่นนิดๆหน่อยๆท่านผู้ชมตามที่สังเกตมาเปิดไปมันก็พอได้ลั่นมาอยู่ท่านผู้ชมเออไปต่อไปสามเลยท่านผู้ชมได้มาสามร้อยแล้วเออมาว่ะเอาว่ะถุง ถุงถุงไม่เข้าเหรียญสิโอ้โหลุ้นผิดท่านผู้ชม <laughs> หรือว่าเปิดเทอร์โบไปแล้วท่านผู้ชมยังไม่มายังไม่จ่ายอย่างเงี้ยดูดเร็วๆดูดรัวๆก็ขัดแข้งขัดขามันไว้ด้วยการ ปิดเทอร์โบลงไปก่อนนะท่านผู้ชมอย่าให้มันดูดเร็วถ้าดูดเร็วทุนมาร้อยสองร้อยแบบเนี้ยแป๊บเดียวหมดนะท่านผู้ชม ก็ค่อยๆเล่นเล่นให้มีเทคนิคท่านผู้ชม สวย ปึ๊บเออนั่นแหละหายงีแถวแรกไม่ลงไม่เป็นไรได้เอลากแถวแรกยันแถวสุดท้ายไปแล้วไวก็ไม่จ่ายแต่ได้ big win มาแปดสิบเก้าบาทท่านผู้ชม อาจัดมา ปึ๊บครับปึ๊บครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาดูดว่ะ ขึ้นหลายว่ะ เอโอ้ยได้เจอยู่สวยลายต่อมีไหมจะมีอยู่อบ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 เคโลเคโลแถวแรกไม่ลงอืม โอ้โหวายไม่จ่าย วันนี้ก็สภาพเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมตัวผมนะเมาเหมือนเดิมแห้งเหมือนเดิมท่านผู้ชม เมาทุกวี่ทุกวันเมาอะไรก็นักกันหนา เออสภาพไม่เต็มร้อยเลยท่านผู้ชมสวอยท้องยังแห้งอยู่เลย ยังบ่ทันสวงอยู่ ก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะท่านผู้ชม หรือว่าจะเวอร์เวอร์ไปหน่อยบางที ก็ขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยนะท่านผู้ชม โอ้เมื่อคืนนี้ก็ห้าวไงยกเบียร์อุ่นไปแปดขวดไปไงล่ะสภาพ ตื่นขึ้นมานี่อย่างกับชีวิตอย่างกับชีวิตไม่มีอะท่านผู้ชมวิญญาณออกจากร่างมาเลย สวยยังไงอะไรต่อเคสวยยังไงสิบนั่นแหละ คิวมาเออเต็มเต็มเจแถวแรกนั่นแหละสิบมาอีกไหมแถวแรกไม่มาไวไม่จ่ายอ่ะวิกวินไปอีกรอบเก้าสิบสองบาทท่านผู้ชม เอาว่ะ ได้มาสี่ร้อยขอเพิ่มเป็น bet สี่เลยแล้วกัน ไปครับ แล้วก็กิจกรรมเมื่อวานนี้นะผู้ชมกิจกรรมใหญ่ฉลองฉลอง ฉลองอีกแล้วห้าขวบเว้ยฉลองหนึ่งหมื่น sub นะผู้ชมเดี๋ยวผมมาประกาศรางวัลพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าวันนี้ วันนี้สภาพไม่พร้อมที่จะประกาศรางวัลท่านผู้ชมยังไม่ได้ไปดูคอมเมนต์เลยว่าใครตอบถูกตอบผิดบ้างนะท่านผู้ชม ผมเห็นมีคน แก้คอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่นะสงสัยไปนับใหม่ละสิ <laughs> นับดีๆนะท่านผู้ชมบางคนนับถูกบางคนนับไม่ถูกนะท่านผู้ชมนับดีๆเดี๋ยวมาประกาศพรุ่งนี้เนาะยี่สิบคน ผมจะเลือกเอาคนที่ ตอบถูกแล้วก็ทำครบทุกอย่างนะท่านผู้ชมเออตรงตามกติกาเนาะเดี๋ยวผมเลือกขึ้นมายี่สิบคนคนละห้าร้อยบาทท่านผู้ชม แล้วใครที่ถามหาเพจ Facebook นะท่านผู้ชมก็พิมพ์ไปเลยใน Facebook นั่นแหละตรงค้นหาน่ะว่า จีจี้ สล็อตอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้เองนั่นแหละเห็นแต่คนบอกว่าหาไม่เจอหาไม่เจอ เออพิมพ์เข้าไปใน Facebook จีจี้ สล็อต มันก็จะขึ้นมาให้อยู่นะท่านผู้ชมหรือว่าถ้าหาไม่เจอจริงอยู่หน้าช่องผมมีนะ หน้าช่องตรงหน้าปกอ่ะก็มีขึ้นมาให้อยู่นะก็กดได้หรือว่ากดเข้าไปเกี่ยวกับในหน้าช่องผมอ่ะมันก็จะมีลิงก์ของ Facebook ให้อยู่นะท่านผู้ชม ก็ตามไปได้นะตามไปติดตามกันด้วยท่านผู้ชม เวลาผมจัดกิจกรรมหรือว่าประกาศรางวัลอย่างเงี้ยผมก็จะเอาลิงก์ไปแปะไว้ที่เพจ Facebook ให้ด้วยนะ เออจะได้รู้ไงวันนี้มีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชม ปึ๊บสวยคิวไหลต่อว่ะเอ้ยแล้วคอมโบอู้หูวายจัดจัดจัดจ้านเลยท่านผู้ชมเอาว่ะ อ่าได้ห้าร้อยแล้วนี่ว่าเพิ่มไป bet ห้าเลยแล้วกันท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บอู้สวยนึกว่าจะดูด กิเลนลูกรักของพ่อจะทำให้พ่อผิดหวังนั่นแหละเต็มเต็มเว้ยวันนี้ไหลยาวไหลมันไหลดีอยู่นะเนี่ยมันก็เป็นปกติของเกมกิเลนนะท่านผู้ชม เกมกิเลนเนี่ยก็ไหลมันไหลยาวไหลดีไหลดีมากท่านผู้ชม แต่เวลาที่มันดูดนี่ก็ ดูดยาวๆดูดรัวๆเหมือนกันนะ อย่าล้อเล่นกับมันนะท่านผู้ชม เออโอ้ย อย่าหักเด้อ <laughs> เอ้ย free game มาที่ bet ห้า bet หกนี่ มา free game ครั้งนี้ขอตัวหมุนเยอะๆหน่อยตัวคูณมาด้วยนั่นแหละตัวคูณมาแล้วสวยกี่หมุนวะเนี่ย เก้าหมุนคูณทีละสามได้อยู่ท่านผู้ชมสวยงาม ขอให้ไหลขอให้จ่ายดอกแรกว่าวอีกแล้วเหรอได้รอบหมุนมาคืนอยู่ ปั๊บเจสวย เจมาแถวแรกไม่มา อะไรต่อเยอะแยะเลยนะ เจสวยมา เจนั่นแหละ หมุนมาแถวสาม ปั๊บนั่นแหละสวยบอกได้ขอได้ต้องงี้เหรียญแถวแรกมาไหมเหรียญมา โอ้ยเนาะเนาะเนาะ ปึ๊บไม่เข้า ปึ๊บโอ้วายต้องจ่ายนี่นึกว่าจะไม่จ่ายซะแล้ว มาอีกนั่นแหละเต็มเต็ม สิบแถวสองเจแถวสองสักตัวสิบได้มาแล้วเจล่ะ เจแถวสอง ปึ๊บไม่เข้าเจไปลงแถวแรกเพื่อ อีกห้าหมุนตอนนี้คูณยี่สิบสองแล้วท่านผู้ชมคูณอย่างหนาอุ้ยเหรียญน่าเสียดายผ่านเหรียญแถวสาม คูณยี่สิบสอง bet ก็ bet หก bet หนาอยู่นะ ขอให้ลั่นเออตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็โดนอ่ะมาเถอะมาเถอะมาเถอะอยากเจอ มาเถอะเออนั่นแหละมาเถอะ เออจ่ายแต่ตัวเล็กๆตัวน้อยๆกูอยู่นี่แหละตัวใหญ่ๆไม่มาให้กันเลย ฟรีเกมหรือฟรีเกลือวะนี่ bet หกที่จริงมันควรลั่นกว่านี้ปะ bet หกถ้าซื้อมันเท่าไหร่วะ ได้มาร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเอง bet หกถ้าซื้อก็สี่ร้อยห้าสิบโอ้โหขาดทุนยับเยินถ้าซื้ออะนะเอาไปต่อ bet แปดแล้วกันท่านผู้ชม อันนี้ดีหน่อยที่เราไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมสายฟรีท่านผู้ชม ซื้อแล้วมันไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยจ่ายแบบนี้แหละก็เลยไม่ซื้อท่านผู้ชมแนะนำเนาะไม่ต้องซื้อก็ได้ท่านผู้ชม รอมาแบบฟรีๆอย่างนี้แหละสิบบาทยี่สิบบาทถือว่าเป็นกำไรไปท่านผู้ชม ก็ bet แปดดันไม่ขึ้นว่ะ สวยเอาอีกเออเต็มเต็มเอาดิเอาดิหายเงี้ย เออมาเถอะมาเถอะ มาเถอะตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็โดนลงมาดิโอ้ยนะไป bet เจ็ดแล้วกันท่านผู้ชมผมชอบ bet เจ็ดเจ็ดยับเจ็ดยับ bet เจ็ดชอบลั่นนะโดยปกติแล้วสังเกตไหมเวลาที่ผมเล่น bet เจ็ดตอนไหนนี่ลั่นดีดี อยู่สวยไปลงมาอีกรอบเต็มเต็มอุ้ยได้กบมาด้วย สวยอุ้ยผักแถวสองไม่ได้อุ้ยได้อยู่ท่านผู้ชมวายลงมาคอมโบดอกนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปหกสิบหกบาท เอาดิยังไหลต่อได้อยู่แต่เสียดายเนาะ มันไม่มีตัวคูณให้เหมือนสาวถ้ำอ่ะอ่ะ free game ลงมาที่ bet เจ็ดว่ะเฮ้ยเอาดิ อ่ะแล้วใครที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้เราชอบอกชอบใจท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงเออ ไปครับลุยลุยลุยแปดหมุนคูณไปทีละสาม ใช่ไหมใช่แหละ สวยดอกแรกมาแล้ว ไปหน่อย เจสวย เหรียญมาแถวสองยังไงไม่เข้าโอ้โหนี่แหละท่านผู้ชมเวลา free game เข้าเราต้องมาลุ้น free game อยู่นะว่า free game มันจะจ่ายหรือว่ามันจะเกลือนะอันนี้ก็ถือว่าเกลืออยู่นะ คูณสิบเออนั่นแหละคูณหนาแล้วเว้ยเอาดิเอาดิ เอ้ยเหรียญแถวแรกไม่มา ได้รอบหมุนกลับขึ้นมาอยู่ท่านผู้ชม สองหมุนคูณสิบสาม ลั่นกว่านี้หน่อยโอ้ไม่เข้าสุดท้ายน่าจะไม่มานะตามสภาพแล้ว ว่าแล้วเชีย โอ้ยถ้ามานะก็น่าจะบันเทิงนะเจเมื่อกี้ น่าจะได้อยู่ อ่ะ bet เจ็ดได้มาร้อยสิบสองบาทโอ้โหน้อยกว่าเดิมอีกเอาไปต่อ bet เก้าลองดูท่านผู้ชม ไม่เข้าไม่มาไม่จ่ายโอ้โหดูดรัวๆเร็วๆยับยับเกินเกินเกินหักเกินอยู่มันหักเกินอยู่หานะสวยไหลไปโอ้โหไหลทีเท่านี้ ดูกูไปเป็นร้อยให้กูคืน ไปไปกี่บาท ละย่างเฮ้ยมึงเลยวะ สวย เออไม่ลง ไม่ดูดว่ะเบ็ดเก้า เอาอีก นั่นแหละเหรียญมา ไม่เข้า อ่ะไปต่อเบ็ดสิบแล้วก็ออโต้ไปสักห้าสิบทีลองดูดิไปครับลุยลุยลุยมา ขี้เกียจกดแล้ว ลุ้นอย่างเดียวก็พอ ตอนนี้วิญญาณจะออกจากร่างแล้วท่านผู้ชม หายเหนั่นแหละสวยร้อยห้าสิบบาทเต็ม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 หายอีกรอบโอ้โหยังชอบเลยว่ะหายอีก อ่ะสองร้อยยี่สิบสามบาทโอ้ยลั่นว่าลั่นอยู่นะลั่นอยู่นะ bet สิบเนี่ยเออไม่เป็น bet เก้าเนาะ bet เก้าดูดาวดูดาวแล้วก็ต้องหา bet ให้เจอนะท่านผู้ชมประมาณนี้แหละ bet ไหนจ่ายแล้วก็ไป bet นั้น bet ไหนไม่จ่ายเราก็ควรเปลี่ยน bet นะท่านผู้ชม เพราะว่าของแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครอย่างที่บอกเลยท่านผู้ชมดวงดีได้ดวงร้ายเสียเนาะ เล่นให้มีสติก็พอท่านผู้ชมมีสติแล้วสตังค์เราจะเหลือครับ เล่นให้มีชั้นเชิงเล่นให้มีเทคนิคท่านผู้ชม สวย เอ้ย โอเคนั่นแหละได้ผักมาด้วยสวยว่ะเอาดิ ไอต่อมีสิบไหมเออได้แหละสวยเต็ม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  ไหลยาวๆลูกว่ายาวๆไปยาวไปถุงแถวสองนั่นแหละบอกได้เขาได้เต็มเต็มไหมล่ะเต็มเต็มไหมล่ะเต็มไหมล่ะเต็มคาราเบลน้องชม เจ็บนั่นแหละ หายทั้งจอบอกเลย หายทั้งจอเจแถวแรกโอ้ยเจ ไม่ลงว่ะ เฮ้ยได้มาพันสองแล้วว่ะท่านผู้ชมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ วันนี้รู้สึกว่าไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม จะอยู่อาจจะอยู่ไม่นานเนาะวันนี้ แต่ก็ขอดันอีกหน่อยแล้วกัน กำลังมันเลยกิเลนกำลังมันเลยสวยไอ้เงี้ยเอ้ยมึงละมึงละ อืม เหรียญไม่เข้า สวยสิบมาไม่ลงโอ้ยสิบได้อยู่ท่านผู้ชมได้ถุงมาด้วยเต็มเต็ม ห้าสิบสี่บาทไหลต่อด้วยเจเอาไปเย็กเอ้ย เอ้ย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 เจ็ดสิบห้าบาทกันยังดีวะ โอ้โหทีจะดูดก็ดูดยาวแบบนี้แหละท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเกมไหนเนาะ ผมก็ปล่อยให้มันดูดยาวๆเลยนะเมื่อกี้ ไม่ได้ขัดแข้งขัดขาเลยนะ ปล่อยมันไป มันอยากดูดเท่าไหร่มันดูดไป จะดูดได้แค่ไหนกันเชียว เออ แต่อย่าไปรอเลยอ่ะได้ถู เอ้ยมา free game มา bet สิบนี่มา ลั่นๆหน่อยได้ปะลั่นหน่อยได้ปะไม่ได้ว่ะ เหนียวว่ะ ซื้อเลยดีไหม <laughs> เออขั้นเขียวว่ะ ก็ใจให้กูเว้ย สวย เอไม่ลง เอาสักพันห้าไปวันนี้ เอาสักพันห้าได้ไหม เฮ้ย free game ยังไง scatter แล้วที่เหลืออยู่ พอได้ลง พอได้ลง โอ้ยเนาะเนาะสิบแถวสามมาก่อนมา ถ้า scatter จะไม่ลงนะ คือได้เออยู่อ้ามาว่ะ มา free game ครั้งนี้เข้ามาที่ bet สิบท่านผู้ชม bet อย่างหนา เอาตัวคูณหน่อยนะตัวคูณสวย นั่นแหละเก้าหมุนคูณไปทีละสองว่ะท่านผู้ชม ลั่นหน่อยนะ ลั่นหน่อยนะ ไปครับลุยลุยลุยได้สักพันห้าก็จะหนีแล้วแหละวันนี้ ดอกแรกว่าวอีกแล้ว ดอกแรกเข้าเลยมีไหมเนี่ย สวยอุ้ยตัวใหญ่ๆอย่างนี้แหละเต็มจอ เออ แต่ตัวคูณยังน้อยอยู่เสียดายว่า เออ เวลาตัวใหญ่ๆเข้าลงเต็มจอแบบนี้คือแบบตัวคูณไม่มีอ่ะน่าเสียดายอยู่นะ เกมาแถวแรกไหมเอแถวสองไม่ลง อ่าได้รอบหมุนคืนมาอีกเป็นเก้าหมุนเหมือนเดิมว่ะเอาดิตอนนี้คูณเก้าแล้วนะ ไม่ไหล ปึ๊บไม่จ่ายเอ้าตอนแรกที่ไหลดีอยู่ว่าหันนะนะ ตอนหลังไม่จ่ายเลยว่ะท่านผู้ชมดูดู bet สิบมันทำ free game หรือฟรีเกลือวะเนี่ย ถามจริง มาเถอะมาเถอะตัวไหนก็มาเถอะโอ้ยน้อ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 ย ดูดิลายต่อมีนะแต่มันไม่ต่อให้กันเลยสวย อ่ะได้อีกร้อยสิบบาทยังดีเฮ้ยพันห้าแล้วว่ะเตรียมหนีเลยถ้าว่างั้นนะ เตรียมหนีเลยปัดยอดแล้วก็หนีเลยเนาะท่านผู้ชมได้พันห้าแล้วพอได้ไปซื้อน้ำสักน้ำเออเคสวย สิบมาแถวสามสิบเฮ้ยเดี๋ยวรอบหมุนว่ะเอ้ย พอได้ต่อชีวิตอีกอยู่ อีกสองหมุนท่านผู้ชม มาไหม มาหน่อยนะ มาหน่อยนะสักหน่อยสักหน่อยโอ้ยเนาะมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ยรอบหมุนนี่มาแล้วก็ไม่จ่ายเลยเนี่ย โอ้โห อ่ะสองร้อยห้าสิบบาท เข็มจัดท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวขอปัดยอดเลยแล้วกันท่านผู้ชมหนีแล้วนะไม่อยู่แล้วนะวันนี้ ปัดเศษอ่ะวิธีการปัดยอดของผมนะก็ปัดเลขหลักหน่วยไปก่อนท่านผู้ชมหลักหน่วยผมเศษอยู่เก้าบาทก็ปัดไว้ที่เก้าบาทแล้วก็ตามต่อด้วยหลักสิบท่านผู้ชมหลักสิบผมเศษแปดสิบเดี๋ยวขอแยกเป็นสี่สิบแล้วกัน สี่สิบสองรอบเผื่อเข้า เข้ากับบันเทิงนี่ครับอ่ะไหลไปไหลไปดิยังไงล่ะ bet สี่สิบกูไหลว่ะเฮ้ยเอาจริงดิ เอาดิอย่าจ่ายช้าดิเฮ้ยเอาดิเต็มเต็มดอกนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกเต็มข้อรอดเต็มแข้งไหลต่อด้วยเหรียญแถวแรกไม่เอ่ยเหรียญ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  นี่เลยข้อดีการปัดยอดได้มาหกร้อยเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชม นี่เลยนี่เลย ปัดยอดแล้วถ้ามันลั่นเนี่ยเห็นบอเห็นบอ มันเข่าอ่ะอีกเจ็ดสิบท่านผู้ชมไม่เข้าวะอ่ะไม่เข้าไม่เป็นไรท่านผู้ชมหนีเลยแล้วกันท่านผู้ชม เหมือนเดิมครับได้แล้วเลิกได้แล้วถอนได้แล้วก็ต้องหนีท่านผู้ชมใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่นะวันนี้ก็เอามาที่สองร้อยบาทท่านผู้ชมก็ได้มา สองพันหนึ่งร้อย บาทลั่นดอกปัดเศษเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ท่านผู้ชมได้มาเป็น สองพันหนึ่งร้อย ก็กำไรเน้นๆท่วมๆไปท่านผู้ชม โอเคคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ จีจี้ สล็อตก็ขอกล่าวคำลาสวัสดีครับ